สวัสดีครับ วันนี้นะครับผม <coughs> ทางเว็บของเรารู้สึก เป็นเกียรตินะครับ แล้วก็ดีใจมากเลยนะครับ ที่ได้ สินค้าตัวแรกในเมืองไทยนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ กล้อง GoPro HD Motorsport 2 นะครับ เป็นกล้อง GoPro เวอร์ชัน2 นะครับ ตอนนี้ เราเพิ่งได้รับของ มา หมาดๆเลยนะครับ เราจะมาแกะ ให้ท่านผู้ชม ได้ชมกันเป็นที่แรกเลยนะครับ โอ้ my god ตื่นเต้นมากเลยนะครับ โอเค ผมสั่งมา2ตัวนะครับ เพื่อลูกค้า คนพิเศษนะครับผม โอเค เป็น HD Hero2 Motorsport Edition Professional นะครับ แต่ก็แกะไม่ได้นะครับ เพราะของลูกค้านะครับ ก็เป็นแพ็กเกจที่ให้มานะครับ ก็จะมี Suction Cup Mount นะครับ เป็นตัวติดกระจกนะครับ J-hook Buckle นะครับ ก็เป็น ตะขอ เอาไว้ต่อความยาวนะครับ แล้วก็ตัว8โค้ง2ตัวนะครับ ตัว8ตรง3ตัวนะครับ แล้วก็ three way นะครับ เป็นรูปตัว L นะครับ เอาไว้ถ่าย เพื่อมุมกล้องที่หลากหลายนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับผม ความคมชัดเพิ่มขึ้น2เท่านะครับ ถ่ายรูปได้ 11 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ตัวประมวลผลเนี่ยความเร็ว เร็วกว่าเดิมนะครับ 2 เท่านะครับ เรียกว่ายกกำลังสองทุกระบบเลยนะครับ นี่ครับจะมีช่อง HDMI นะครับ ให้สำหรับใส่ สาย HDMI ครับ ดูในโทรทัศน์แบบชัดมากเลย คมชัดนะครับ อันนี้เป็นต่ออุปกรณ์เสริมนะครับ เป็นแบตเตอรี่แพ็คหรือว่าเป็นรีโมท หรือว่าจะเป็น จอ LCD ก็ได้นะครับ ตัวนี้มีช่องเพิ่มครับต่อไมค์ได้ด้วยนะครับ เอาไว้ใส่ไมค์ข้างนอกนะครับ โอเค ครับผม ก็ วันนี้นะครับก็ขอจบ การ แกะกล่องของใหม่นะครับ GoPro Motorsport 2 นะครับ ตัวแรกในประเทศไทยครับผม โอเค ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้เลย นะครับ <coughs> ที่เว็บไซต์ของเราเนี่ยมีวางจำหน่ายแล้วนะครับ โอเคครับผมถ้างั้นขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมโอกาสหน้าไว้ ผมมา review ให้ดูใหม่นะครับ โอเค ถ้าจะเป็นสินค้าอะไรต่อไปก็ ติดตามชมกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ